สวัสดีค่ะ แพทย์เผยรายงานเปรียบเทียบคนดื่มกาแฟตอนเช้ากับคนที่ไม่ดื่มกาแฟ แพทย์เผยรายงานเปรียบเทียบคนดื่มกาแฟตอนเช้ากับคนที่ไม่ดื่มกาแฟกับอัตราการเสียชีวิต ผู้ใหญ่ชาวอเมริกันผลออกมาชัดมาก วันที่ สิบสี่ มกราคม นายแพทย์ คณัฐ ครุฑกูล นายกสมาคม นายกสมาคมโภชนาการเพื่อกีฬาและสุขภาพ เปิดเผยจากการศึกษาเรื่องการดื่มกาแฟล่าสุด โดยเพิ่งตีพิมพ์ในวารสาร European Heart Journal เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า โดยสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างเวลาที่บริโภคกาแฟและอัตราการเสียชีวิตในผู้ใหญ่ชาวอเมริกันพบการดื่มกาแฟในช่วงเช้า เชื่อมโยงกับการเสี่ยงที่ลดลงในการเสียชีวิตจากสาเหตุต่างๆ เช่นโรคหัวใจเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ดื่มกาแฟหรือดื่มตลอดทั้งวัน นายแพทย์คณัฐกล่าวว่าการศึกษายังระบุความสำคัญของเวลาในการดื่มกาแฟ การศึกษานี้ชี้ให้เห็นว่าเวลาที่บริโภคกาแฟอาจมีผลต่อสุขภาพ การดื่มในช่วงเช้าอาจสอดคล้องกับจังหวะชีวภาพของร่างกาย ซึ่งอาจช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากสาเหตุต่างๆของโรคหัวใจ แม้ว่าผลการศึกษานี้น่าจะสนใจ แต่ยังคงต้องการการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อยืนยันความสัมพันธ์นี้ นายแพทย์คณัฐกล่าวอีกว่าสำหรับผู้ที่ไม่เคยดื่มกาแฟ การเริ่มดื่มก็ไม่จำเป็น และควรพิจารณาถึงผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นเช่นการนอนไม่หลับ หรือความวิตกกังวลหากคิดจะดื่มกาแฟ โดยไม่เคยดื่มมาก่อน ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเพื่อประเมินความเหมาะสมตามสภาพสุขภาพ เมื่อถามถึงความเหมาะสมที่แพทย์จะแนะนำให้ดื่มกาแฟกับคนทั่วไป นายแพทย์คณัฐกล่าวว่า การดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสมนั้นมีรายงานทางการแพทย์หลายฉบับพบว่าการดื่มกาแฟในปริมาณปานกลางคือ สองถึงสี่ ถ้วยต่อวัน เชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่ลดลงในการเสียชีวิตจากสาเหตุต่างๆ และโรคหัวใจ การพิจารณาสุขภาพส่วนบุคคล การแนะนำให้ดื่มกาแฟควรพิจารณาสุขภาพ และความต้องการของแต่ละบุคคลเนื่องจากผลกระทบของกาแฟอาจแตกต่างกันไปตามสภาพสุขภาพและปัจจัยส่วนบุคคล นายแพทย์คณัฐกล่าวอีกว่า การศึกษาเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าการดื่มกาแฟในช่วงเช้าอาจเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่ลดลงในการเสียชีวิตจากสาเหตุต่างๆ แต่ในความเห็นส่วนตัวของหมอที่ไม่เคยดื่มกาแฟเลยก็ไม่มีความจำเป็นต้องดื่ม แต่ถ้าคนที่ดื่มกาแฟไม่ควรดื่มในปริมาณที่มาก วันหนึ่งไม่ควรดื่มมาก วันหนึ่งไม่ควรดื่มกาแฟมากจนเกินไป เนื่องจากคนไทยมีรูปร่างเล็กกว่าชาวยุโรปหรืออเมริกา จึงไม่ควรดื่มเกินวันละสองแก้ว สำหรับในคนยุโรปหรือคนอเมริกัน ไม่ควรดื่มกาแฟเกินกาแฟ สองถึงสี่ ถ้วยต่อวัน หรือ สี่ร้อย มิลลิกรัม ของกาเฟอีน นายแพทย์คณัฐกล่าว นายแพทย์คณัฐกล่าวว่าสำหรับช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการดื่มกาแฟคือ ในช่วงเช้าหรือกลางวัน และหลีกเลี่ยงการดื่มในช่วงเย็น โดยกาแฟดำเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงการเพิ่มแคลอรี่หรือน้ำตาล และแนะนำให้ดื่มหลังอาหารเช้า เพราะกาแฟมีผลกระทบในการเกิดการหลั่งกรดในกระเพาะอาหาร อาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ ขอบคุณข่าวสดค่ะ